สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้ครูเหมี่ยว มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะกันอีกแล้วค่ะ แต่กิจกรรมวันนี้จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากเปลือกไข่ค่ะเด็กๆ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้เด็กๆ ได้ดูตัวอย่างการประดิษฐ์ผลงานสร้างสรรค์ และอย่าลืมถ่ายภาพส่งผลงานให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ปกติเวลาเราตอกไข่เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเปลือกไข่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้พี่พลจะเก็บเปลือกไข่ไว้ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะครับ พอล้างเสร็จเราจะเอามาทำชิ้นงานศิลปะสนุกๆกัน ไปดูกันเลยครับ มาครับเราจะมาเริ่มศิลปะจากเปลือกไข่กัน ก่อนอื่นเลย เราจะวาดโครงร่างก่อนนะครับ เป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราอยากจะวาดนะครับ แต่วันนี้พี่พลจะวาดเป็นก็อดซิลล่า โค้งขึ้นไป ลากลงมาให้สุด มีโค้งเป็นขาสองข้าง เติมแขนเข้าไปหนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างครับก็อดซิลล่าตัวนี้จะเป็นก็อดซิลล่าที่เป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับ ต่อไปหาง ต่อไปจะเป็นส่วนหน้าตาของก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่านะครับ ถ้าน้องๆเพื่อนๆเคยสังเกตเนี่ย ตาจะเล็กแค่นี้เลย แล้วก็วาดปาก ให้เป็นฟันห่างๆกันครับ เพื่อที่จะให้น่ารัก เติมตาดำให้หน่อย แล้วก็ครีบหลังนะครับ เป็นสามเหลี่ยมไล่เรียงขนาดลงไปกันนะครับ วาดให้กอดซิลล่านะครับ ยืนอยู่บนพื้นนะครับ เราก็ลากเส้นไปเลย แล้วก็วาดต้นหญ้า วาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเปลือกไข่มาแปะต่อเลยนะครับ ทากาวลงบนตัวเลยนะครับ เราจะทาเฉพาะตรงที่เราจะแปะเปลือกไข่ลงไปนะครับ พี่พลจะเอาเปลือกไข่ที่เป็นชิ้นเนี่ยวางลงไปอย่างนี้ แล้วก็กด แล้วก็ค่อยๆไล่ ขั้นตอนนี้นะครับ จะไม่ให้เปลือกไข่ละเอียดมากนะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้จากที่มันโค้งๆอยู่เนี่ย กดปุ๊บมันจะค่อยๆละเอียดแล้วก็ตามทรงที่เราวาดไปเมื่อกี้นะ ค่อยๆไล่เกลี่ย ให้ไปตามรูปทรงที่เราวาดไว้ ทำแบบนี้ให้ทั่วตัวเลยนะครับ ต่อมาก็ระบายสีกันดีกว่าครับ สีที่จะใช้วันนี้เป็นสีน้ำนะครับก็อดซิลล่านะครับพี่พลจะใช้เป็นสีเขียว เริ่มจากลงสีเขียวอ่อนให้ทั่วตัวก่อน เวลาระบายสีน้ำนะครับ บนเปลือกไข่แบบนี้พี่พลแนะนำให้ตั้งภูกันขึ้น เพื่อให้สีเนี่ยเข้าไปให้ถึงส่วนรอยแตกนะครับ ระบายในกรอบแล้วก็ระบายทับเปลือกไข่ทั้งหมด ลงสีเขียวเสร็จแล้วนะครับ ต่อมา พี่พลจะเอาสีเขียวเข้มเนี่ยลงเพื่อเพิ่มแสงเงาเข้าไปครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองจะใส่ตรงท้องของก็อดซิลล่านะครับ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีหญ้านะครับพี่พลนะครับผสมสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ เป็นสีเขียวออกเหลืองๆนะครับ ขอเพิ่มพื้นหญ้านิดนึงนะครับ เพิ่มเป็น ดอกไม้ สีต่างๆ เสร็จแล้วครับก็อดซิลล่าเปลือกไข่ของพวกเรา